สบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ บ่าวอีสานมื้อนี้ก็ได้ลงมาหลิ้นอยู่แคมของเนาะ อยู่บ้านหัวหาด บ้านผู้ข้าเองนี่แหละพี่น้อง บ้านหัวหาด เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้องทางลาวเฮาเนาะ เพิ่นข้ามมาแต่ไทยพี่น้อง เพิ่นได้นั่งเฮือหางยาว เฮืออีซูซุเนาะ ของพี่น้องฝั่งไทย เพิ่นมาส่ง เพิ่นกำลังสิกลับประเทศเพิ่นนี่ บรรยากาศอยู่แคมของพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเนาะ ทางบ้านอีสานฝั่งลาวพี้แหละพี่น้อง ทางบ้านหัวหาดพี้เนาะ ฟากทางนั้นก็แม่นฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้อง ทางพี่น้องประเทศไทยเนาะ ที่ซูมเข้าไปแม่นบ้านนาโพพี่น้อง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แคมของนี่เพิ่นสิปลูกหญ้าให้งัวหลายพี่น้อง มีแต่หญ้า แล้วก็มีพี่น้องทางลาวเฮาเนาะ ก็นั่งเฮือข้ามไปหาพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ไปมาหาสู่กันระหว่างสองบ้าน ระหว่างนาโพกับบ้านหัวหาดพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศทางภายในวัดเนาะ วัดบ้านหัวหาดพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นเดิ่นเนาะพี่น้อง เดิ่นลงท่าแคมของทางบ้านหัวหาดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงก่อนน่ะเป็นหยังก็แม่ขาวไปโฮงหมอนะ
โย อีละก็ปวดถ่ายง่ายในมื้อนั้น
ไปปัวบ่
ท้องนะ มันปั่นป่วน ปั่นป่วน มันค้าง
อ๋อ
ไปอยากถ่ายก็บ่ถ่าย แต่บัดมาถ่ายที่ 2 โมงกลางเว็น ไปถ่ายแล้วมีแต่ลำๆ นะ คือสิตามไผ ตากออกมาถ่ายนะ
เบิด
หยุดถ่ายแล้วมานั่งเนี่ย มาฮากออก ฮากก็ตัวก็ไปพุ้น มีแต่ลำๆ คือขี้ถ่านไฟ บ่มีหยัง บ่ได้กินข้าว 3 มื้อแล้ว
เบิดหลายปานใดไปโฮงหมอ ไปโฮงหมอมุกดาหารพุ้นบ่
เบิดหมื่นกว่า
ป้า หมื่นกว่าบาท
ไปตำอิดนั่น บัดเฮาสิได้เฮาเป็นน่ะ ก็เยี่ยมมาเข้าน้ำเกลือให้กลางเว็น
นี่พี่น้อง เพิ่นหลังจากไปปัวเพิ่นก็เบิดเงินหลายเนาะ มาเพิ่นก็มาปูอีกนี่ คอนกรีตนี่ทางเข้าอันกุฏิเพิ่นนี่ เพิ่นก็เบิดตั้ง 20,000 บ่แม่นงบบ้านเด้พี่น้อง เงินแม่ขาวเองเด้พี่น้อง
20,000 กว่าพุ้นแหล้ว เพิ่นให้จ้างแน่
แม่น ผู้ใดก็ฮู้และอยากซอยเพิ่นก็ทักทายมาลมกับผู้ข้าได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากซอยทางแม่ขาวเพิ่นก็ได้
บาดนี้นะยังสิอันนี้นะยังอีกที่มาสอบเขาว่าจังสิแล้วนี่
บริเวณภายในวัดพี่น้อง อันนี้ก็แม่ขาวเพิ่นมาบวชแก้บาเนาะ แม่ขาวมีสามคนเนาะ กกโพพี่น้องมีแต่ต้นบักใหญ่ อยู่วัดนี่โอ้ เย็นเด้พี่น้องลงมาวัดนี่ ถ้าอยู่บ้านฮ้อนๆลงมาวัดนี่โอ้ยว่าเปิดแอร์ใหญ่พุ่นเลยพี่น้อง มันเย็นวัดใกล้ๆแม่น้ำคลองพี่น้องเลย บริเวณวัด อันนี้ก็ศาลาพี่น้องศาลาก็ แต่เกิดมาก็เห็นโลดเนาะพี่น้องศาลานี่ เพิ่นบ่ทันได้ม้างบ่ได้ทันได้เฮ็ดใหม่พี่น้องเลย เป็นศาลา เก่าอยู่เนาะแต่ว่าก็ยัง เป็นเอกลักษณ์เนาะ มีสร้างแต่ปีได้เนาะพี่น้องเลย อยู่จอมมันบ่เห็นพี่น้องเลย สร้างแต่จักปีแต่พ.ศ. เท่าใดนี่ มันหลบมันบ่อยากเห็นพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าเบิ่งเนาะ ภายในเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า <coughs> ความพัฒนาบ้านหัวหาดก็หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่คอนกรีตเบิดเด้อพี่น้องปูคอนกรีตเบิดเนาะตัวบ่ทันปูก็บ่ทันได้ปูเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งภายในเทิงแล้วสิไปกราบพระเลยเนาะ <coughs> นี่ก็เป็น ตหนานี่ก็แม่นเป็นถ้วยรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ ถ้วยรางวัลบ้านหัวหาดเนาะเฮือเพราะว่าบ้านหัวหาดนี่มี เฮือสวงเนาะพี่น้องเฮือประมาณ30กว่าสีพายนี่แหละพี่น้อง ถ้วยรางวัลเพิ่นไปซิ่งเอาจาก ทางพี่น้องประเทศไทยก็มีเนาะพี่น้อง และทางประเทศลาวเราก็มีเนาะถ้วยรางวัล หลายพี่น้องถ้วยรางวัลนี่อยู่ในตู้นี่มีแต่ถ้วยรางวัลนี่พี่น้อง เฮือก็อยู่ในวัดนี่แหละพี่น้องชื่อเฮือนางลาวทองเนาะ เฮือประจำบ้านและเฮือดังเนาะ ของบ้านหัวหาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานฝั่งลาวสิไป ถ่ายเนาะ เฮือนางลาวทองที่เพิ่นเก็บไว้ใน วัดบ้านหัวหาดเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ ลากเฮือสวงเนาะพี่น้องที่ ลากเฮือสวงเฮือนางลาวทองพี่น้อง บักยาวๆหนึ่งพี่น้องพี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขา ไปเบิ่งเนาะเรือสวงนางลาวทองที่เพิ่น เก็บไว้เนาะเก็บไว้อยู่ใน บริเวณวัดนี่ก็แม่น เรือสวงเนาะ อยู่บ้านหัวหาดพี่น้องอันนี้สิเป็นเรือลำน้อยพี่น้อง วัดสมสะอาดบ้านหัวหาดนี่เนาะ เรือที่ ทำและมีชื่อเสียงเนาะ อยู่เขตเมืองไชยภูทองเฮานั่นก็คือ เรือนางลาวทองนี่พี่น้อง เรือนางลาวทอง ที่เพิ่นไปคว้าแชมป์มา จากฝั่งไทยแน่เนาะกับทางประเทศลาวนี่พี่น้อง เรือนี่ก็สิเป็นเรือติดเนาะพี่น้องตัวนี้ เป็นเรือติด พุ่นได้พี่น้องยาวฮอดพุ่น เรือสวงในบ้านนี่พี่น้องมีอยู่ประมาณ4ลำเนาะลำน้อย2ลำใหญ่2เนาะ นี่คือเรือนางลาวทองพี่น้อง เรือดังบ้านหัวหาดเนาะ ถ้าเฮาไปเบิ่งทาง YouTube เนาะพิมพ์เขานางเรือนางลาวทองเนาะ สิติดในอันดับเขตแม่น้ำคองเนาะที่ไปพาย ได้แชมป์มาแต่ละบอนแต่ละบอนเนาะพี่น้อง โต ลำตัวนี้เนาะ สิเป็นเรือเจาะพี่น้อง ตะกี้เพิ่นเอาค้อนใหม่ค้อนใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นนั่นเรือติดเอาได้พี่น้อง ตัว พายเบิ่งนี่เป็นเรือเป็นเจาะเนาะ เรือเจาะ นี่พี่น้องนางลาวทอง สารก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอีสานนี่เด้อพี่น้อง เพื่อให้เป็นกำลังใจเพื่อได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะพี่น้องก็ขอขอบใจเด้อพี่น้องทั้ง FC และฝั่ง ไทยและฝั่งลาวเนาะบ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอคำว่าสบายดี